Hi, Chery.
Ladies and gentlemen, welcome to the Chery Thailand Grand Premiere Launch. Introducing the V23 Born to Play.
ต้อนรับมิสเตอร์ซุยจุนหยวนขอเสียงปรบมือต้อนรับกันด้วยนะครับ
It's the beginning of a promise, of this brand commitment that we're here to uphold for decades to come. Our focus is clear: to bring Thai families high-quality vehicles that are not just a mode of transport, but a source of joy and reliability. Every product we introduce is crafted to meet the needs of your family and design of exhilarating driving experience.
Today, we are excited to launch Boxer EV V23 and the 7 Series Plug-in Hybrid Tiggo 8. Both models have seen great performance in China and overseas market, like Indonesia and the UK market. We have the strong confidence to make Chery to be great success in Thai market soon. Okay, let's see the short brand video. ขอบคุณครับ
ชื่นชอบการท่องเที่ยวพร้อมกับสมาชิกในครอบครัว มองหารถที่ประหยัดน้ำมันสำหรับการเดินทางไกล และไม่ต้องกังวลกับการชาร์จไฟฟ้าโดยที่ใช้เวลานาน ทำให้ Tiggo 8 จึงเป็นรถ CSUV 7 ที่นั่งคันแรกที่มีระบบ Plug-in Hybrid มีจุดเด่นในเรื่องของความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร Tiggo 8 ขับเคลื่อนด้วยระบบ Chery Super Hybrid นะครับ เป็นอีกขั้นของระบบ Plug-in Hybrid ในปัจจุบันนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของ Super Performance นะครับ Super Efficiency แล้วก็ Super Fast Charge ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในการขับขี่ของ Tiggo 8 นั้นก็มีมากมาย อาทิพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D shape นะครับ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ และความบันเทิงครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกลางสัมผัสขนาด 15.6 นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 10.25 นิ้ว รวมไปถึงการแสดงข้อมูลบนกระจกด้านหน้า แต่ด้วย character ของตัว V23 เนี่ยก็จะมีลักษณะของไม่ว่าจะเป็นมุมนะครับด้านหน้ามุมด้านท้าย หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของตัว ground clearance ที่แตกต่างนะครับจาก Compact EV หรือว่าตัว BSUV ที่เป็น EV ก็ตามนะครับในเรื่องของ ground clearance เนี่ยสูงถึง 21 เซน ในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างในแต่ละคนเนี่ย V23 นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งสติกเกอร์แบบง่ายๆนะครับรถก็จะเปลี่ยนไปอีกบุคลิกหนึ่ง
ครับ
มีการเปลี่ยนล้อนะครับมีการติดตั้งชุด part ไม่ว่าจะเป็นทั้งดูทันสมัยพรีเมียมนะครับรวมไปถึงในเรื่องที่คุณณภัทรบอกก็คือให้ดูย้อนยุคนิดนึงก็จะทำให้ V23 เนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจนครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าความสนุกนี่แหละจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้ V23 แล้วก็จะอยู่กับมันไปได้โดยไม่มีเบื่อ